งบ 200,000 กว่าฟังทางนี้วันนี้จัดให้ Mazda 2 Elegance Max สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พบกับน้องจีน่ากันเช่นเคยนะคะวันนี้อยู่ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์และแน่นอนค่ะวันนี้พามาชมรถเด็ดรถโดนวันนี้นะคะ Mazda 2 Elegance Sedan ปี 2014 Max คันนี้นะคะอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะมาพร้อมกับเฉดสีแดงสุดสวยนะคะซึ่งบอกเลยว่าสายเปรี้ยวสายแซ่บนะคะต้องโดนแน่นอนนะคะเดี๋ยวมีโปรเด็ดโปรโดนมาให้ท้ายคลิปด้วยนะคะต้องรอติดตามชมกันให้ดีแต่ตอนนี้มาดูสเปคกันก่อนดีกว่านะคะ เอาละค่ะความสวยงามของเราจะเริ่มต้นกันที่ตาไฟเลยนะคะสำหรับตาไฟนะคะคันนี้นะคะมาในรูปแบบตาไฟโปรเจคเตอร์แต่ว่าไม่ใช่โปรเจคเตอร์ธรรมดานะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ 4 beam เลยนะคะสุดยอดแล้วเนี่ยมาพร้อมกับสปอตไลท์อีกด้วยนะคะกระจังหน้าของเรานะคะออกแบบมาโดยทรงเดิมนะคะให้ความรู้สึกที่ปราดเปรียวนะคะกว้างขวางดูเด่นนะคะแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นอีกด้วยค่ะแหมรอบคันนี้สวยเชียวนะคะไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าแม้แต่แม็กเองนะคะซอมแม็กเองนะคะจะเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานให้มาเลยนะคะซึ่งแม็กจากโรงงานของเขานี่ก็สวยฉ่ำอยู่แล้วนะคะยางนะคะมาในยางขอบ15นะคะเห็นไหมคะดอกยางยังเยอะๆอยู่เลยค่ะถัดมาอีกนิดนึงนะคะเราจะเจอกันที่ไฟเลี้ยวนะคะสำหรับไฟเลี้ยวนะคะก็จะอยู่ที่หูกระจกกันนะคะก็เพิ่มความรู้สึกที่ดู luxury นิดนึงหรูหรานิดนึงนะคะเพิ่มการมองเห็นให้รถคันข้างหลังอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับข้างหลังนี้นะคะก็ไม่แพ้ใครเลยนะคะเพราะว่านอกจากชุดไฟนะคะ LED แล้วนะคะจะมีไฟเบรกดวงที่3ซึ่งไม่เหมือนกับที่อื่นเหมือนกันนะคะบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์หนักมากเลยนะคะสวยงามกันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันที่ฝาท้ายกันนิดนึงเนาะ กดจึ้งเดียวค่ะ แล้วก็พับขึ้นนะคะไหนเรามาเซอร์ไพรส์กันดีกว่าค่ะแหม่สำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าห้องเก็บของนะคะกว้างมากนะคะสามารถใส่จุของหรือว่าบรรทุกของได้สบายๆเลยล่ะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะอยากให้ดูตรงที่ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่ห้องโดยสารนะคะเราอยากให้คุณผู้ชมนะคะดูไปพร้อมกันค่ะสำหรับมือเปิดนะคะมือเปิดของเรานะคะก็จะมาในรูปแบบโครเมียมอย่างสวยงามเลยนะคะตัดกับสีแดงซึ่งเป็นสง่ามากเลยนะคะให้ความรู้สึกที่ลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะภายนอกว่าสวยแล้วนะคะภายในสวยยิ่งกว่าค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันข้างในดีกว่า ว้าวมากเลยนะคะสำหรับภายในเนี่ยค่ะ อยากจะบอกว่าสิ่งที่เตะตาอันดับแรกเลยที่เราเข้ามานั่นคือในเรื่องของเบาะนั่นเองนะคะ เบาะนะคะเขาจะเป็นลายกราฟิกอย่างสวยเลยนะคะ ตัดมาพร้อมกับขอบที่เป็นสีแดง สวยมากนะคะ เข้ากับสีของตัวรถสุดๆเลยล่ะค่ะ ยังไม่พอนะคะสำหรับเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะกำมะหยี่อย่างนี้แล้วนะคะ ในส่วนของแดชบอร์ดด้านหน้านะคะ เขาจะมาในรูปแบบของหนังทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหรือนู่นนี่นั่น บอกเลยว่าให้ความสปอร์ตใหม่และสวยงามมากๆค่ะ Airbag SIS คู่หน้านะคะ แล้วที่สำคัญเลขไมล์นะคะ เรือนไมล์นะคะ เพียงแค่ 65,000 กิโลนะคะ แหมวิ่งมาน้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะมาในระบบเบรก ABS ด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีชุดฟังก์ชันของ media เนี่ยอยู่ซ้ายมือสามารถควบคุมกันได้อย่างง่าย ๆเลยนะคะ พวงมาลัย 3 ก้านนะคะ สวยงามนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ หน้าจอนะคะจากที่เล่นดูนะคะ จะเป็นหน้าจอของ Kenwood นะคะแล้วก็สามารถเล่น CD DVD ได้นะคะ หรือว่ายังไงอยากให้ทุกคนเข้ามาลองดูกันนะคะสำหรับเกียร์นะคะ เกียร์เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะอยู่บริเวณซ้ายมือนะคะ ก็จับสะดวกมันๆนะคะ feel แบบ feel สปอร์ตนิดนึงค่ะ พออยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าขับมันขับสนุกกันเลยละค่ะสำหรับเบาะเนี่ยอยากจะบอกว่าสรีระของเบาะเนี่ยเขาทำมาให้รองรับกับคนที่สูงถึง 185 เซนติเมตรเลยนะคะ บอกเลยว่ารองรับกับสรีระของผู้ขับขี่ได้อย่างแม่นยำแล้วก็ได้ยังนั่งแบบสบายๆเลยล่ะค่ะ หลายๆชั่วโมงก็ได้นะ เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะ ว่าห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ที่มาพร้อมกับระบบ Double Overhead Camshaft นะคะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ SVT นะคะหรือว่าระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะนั่นเองนะคะ ยังไม่พอนะคะ เสริมระบบ TSCV มาด้วยนะคะ ให้แรงบิดต่อเนื่องในรอบที่ต่ำนะคะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยตอบสนองเร็วมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะด้วยความที่เป็นรุ่น Max นะคะ เครื่องก็จะโอเค เครื่องก็จะดีมากๆแรงมากๆขับสนุกมากๆค่ะ คุณพี่ค่ะ ใครที่อยากลองขับนะคะ ลองใช้งานเข้ามาลองดูกันได้เลยนะคะ ขนาดว่าใหม่ขนาดว่าฉนวนกันความร้อนยังไม่หลุดล่อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของน็อตสักตัวไม่มีรอยขาดเลยนะคะ รับประกันและ warranty ในเรื่องของรับประกันหลังการขายแน่นอนค่ะ หากคุณไม่พอใจยินดีคืนเงินภายใน 7 วันนะคะ ลองเปิดใจดูเถอะค่ะ คุณจะรู้ว่ารถสวยที่นี่มีอยู่จริงค่ะ คันนี้เนี่ยให้ไปเลยจัดไปนะคะ ในราคาที่ 299,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นสุดคุ้มนะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสำหรับปีแรกเนี่ยผ่อน 0% ยาวนานถึง 12 เดือนนะคะ ยังมีในเรื่องของขับฟรีอีก 90 วันอีกด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ โปรร้อนแรงสุดปังของเรานะคะ ออกรถ 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ ไม่รวมกับงวดถูกๆนะคะ ที่รอท่านอยู่นะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดกับเราได้เลยนะคะ ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ทุกสาขานะคะ มีทั้งหมด 4 สาขาใครอยากเข้ามาดูน้องคันนี้ตอนนี้ น้องอยู่ที่สำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะ ยังไงลิงก์มาได้เลยนะคะ add ไลน์ก็ได้นะคะ @ศรีรุ่ง799นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0817904695 และ 0818786695 ค่ะ บอกเลยนะคะสำหรับ Mazda 2 คันนี้นะคะ นอกจากงวดที่ถูกแล้วนะคะ ใครอยากได้ตัวท็อปสุดตัวแม็กซ์ทรงสปอร์ตแบบนี้ไปขับขี่นะคะ มีลูกเล่นหลาย ๆ อย่างรอคุณอยู่นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นรถยนต์รุ่นไหนรอติดตามกันดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ